คลิปนี้น้องเบนจะกินยิลลี่ เออเจเน่เจเน่คะเน ใจมาเพฟุ ทั้งจิตชัก เฮ้ย อะไรอยู่ในรถสุดตรงตรงนี้เก็บแล้วนะคะ
แกะเลยครับ
แกะให้หน่อย
เทถึงมือน้องเบนครับ เทหลายๆอันดิ เป็นไง สีมันเป็นยังไง ว้าวแบบนี้
อ๋อ เสียเลยนะ
วางไว้วางตรงนั้นแล้วกินน้ำ เดิน
เบนอยากร้องเพลงช้างค่ะ
เอาร้องดิ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันจะโตไม่เบาจมูกยาวๆอยากว่ายังวางสังเขียดใจเงี้ยงอยากว่ายังมีหูมีตาหางยาว เต่า อะไรนะ
โชว์เพื่อนนี่ เล่นโชว์เล่นโชว์ อันนี้คืออะไรครับ
ยิงเต๋อ
อะไรนะ
ยิงเต๋อ
เล่นโชว์เล่นโชว์นี่เล่นโชว์เพื่อนหน่อย
คลิปนี้เพื่อนเพื่อนเปรี้ยวมากเลยนะ
ทำหน้าทำตาเปรี้ยวยิ่งเปรี้ยวไง อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยบอกเพื่อนที่อร่อยไหม แบบนี้นี่
เผ็ด เรื่องนี้ต้องไว้ไว้ไหวแล้วแล้วกันแล้วนะ